สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ จากกระแสการเปิดตัวของดารานักร้องที่ออกมาสนับสนุนม็อบสามกีบกันอย่างออกหน้าออกตา โดยไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของแฟนๆที่เคยชื่นชอบหรืองานที่ถูกยกเลิกกันไป รายชื่อของดาราที่สนับสนุนม็อบ ปรากฏออกมาชัดเจนว่าเป็นใครบ้าง เป็นนักร้องค่ายไหนเป็นดาราสังกัดช่องไหน ซึ่งก็เป็นที่รับทราบและเปิดเผยกันในเพจต่างๆซึ่งก็หาดูได้ไม่ยากนัก จนกระทั่งผู้จัดละครและค่ายเพลงต่างๆเริ่มกังวลใจ ในละครที่จะ on air หรือ on air ไปแล้ว และในละครเรื่องนั้นมีดาราสนับสนุนม็อบร่วมแสดงด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ ละครช่องวัน 31 ซึ่งเป็นละครที่มีกระแสค่อนข้างจะเปรี้ยงปร้างเปิดตัวตอนแรกวันทองซึ่งมีเซอร์ไพรส์น้องปีใหม่ ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณแอปทักษอรและคุณสงกรานต์ มารับบทวันทองตอนวัยเด็กด้วย ทำให้เป็นที่ประทับใจและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละคร ซึ่งตอนนี้ใน Twitter ได้ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆได้กล่าวถึงความน่ารักของน้องปีใหม่แต่พอแฟนละครได้ทราบว่าตัวเอกของละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนม็อบ ซึ่งพบว่าทั้งพระเอกคือป้องณวัฒน์และนางเอกใหม่ดาวิกามีรายชื่ออยู่ในกลุ่มสนับสนุนม็อบสามกีบด้วย กระแสก็เริ่มตีกลับ มีการออกมาโพสต์แบนไม่ดูละครเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางและทำท่าว่า จะทำให้เรตติ้งของละครเรื่องนี้คงจะต้องตกลงมาอย่างแน่นอน นี่คือบทเรียนของดาราที่ยังต้องหากินอยู่กับการ พึ่งพาท่านผู้ชม ซึ่งผู้ชมส่วนใหญ่ยังเป็นผู้จงรักภักดีต่อสถาบัน เมื่อเขาต้องดูละครที่มีดารานำที่เป็นพวกสามกีบแล้วความรู้สึกย่อมรับไม่ได้ โชคดีเถอะวันทอง เมื่อเกิดกระแสตีกลับเช่นนี้วันทองก็คงจะมาถึงวันดับแล้ว ขอบคุณที่ออกมาแสดงตัวให้ชัดเจน ไม่หลอกให้พวกเราหลงชื่นชมพวกคุณอีก ป้องณวัฒน์และใหม่ดาวิกา ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ